เจอกันอีกแล้วนะคะกับพี่เทมวง Malerose วันนี้มีพี่ท็อปมือกลองของ Malerose มาด้วย
สวัสดีครับ
มันรองเท้าแตะ
ได้ข่าวว่าไปขึ้น Thailand Got Talent มาเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้รอรอบ semi-final ครับ วันที่ 26 สิงหาคมครับ
ตื่นเต้นมาก เราไม่คิดว่าเราจะผ่านเข้ารอบนี้
แล้วมีผลงานอะไรอยากจะฝาก เพื่อนๆ
ตอนนี้ก็ฝาก Thailand Got Talent ก่อน ฝากรอบ semi-final ฝากช่วยกันโหวตด้วยวันอาทิตย์ที่ 26 สิงหาคมนี้ครับ
ก็ยังไงเราก็ยังมีผลงานทั้งเพลง Rose ซิงเกิลเพลง Rose After Crisis แล้วก็ยังมีของ เพลงประกอบภาพยนตร์ของการิน ชื่อว่า Black Heart ครับผมก็ฝากติดตามด้วย มีอะไรพูดไหม
วันนี้แบบเกรียนๆนะคะแบบไม่แต่ง